เรียกว่าอะไรน้องเขาชื่ออะไรน้องน้ำตาลหรือเอาไปแล้วน้ำตาลไปแล้ว เอาเอาเอาเล่นกับเขาได้ระวังมันจะกัดนะลูก ระวังลูกระวังน้ำตาลมันจะกัด
เฮ้ยไปเล่นกับน้องหน่อย
<laughs> หมาหมาเขาชื่อน้ำตาลค่ะเขารู้จักกัน
ไปเล่นกับหนูหน่อยย่า
<laughs> รู้จักกันกับน้องกัปตันนะคะ ชื่อกัปตันน้องกัปตันหมาตัวนี้เขาชื่ออะไรนะ
น้ำตาล
น้ำตาลเหรอทำไมรู้จักกันน่ะ <laughs> รู้จักกันค่ะคุณผู้ชม <laughs> เขารู้จักกันค่ะเขาเป็นเพื่อนกัน ระวังลูกระวังจะโดนเขาเขาจะเจ็บ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้ยกัปตันวันนี้ แม่เขาเอามาฝากไว้กับ คุณย่าค่ะ น้องกัปตันวันนี้เล่นทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ขอให้ยาย่าถ่ายวิดีโอว่างั้น อะไปไหนแล้วล่ะ ขอให้ยาย่าถ่ายวิดีโอแล้วไปไหนแล้วล่ะ อะจะเล่นอะไรล่ะทีนี้นะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอยู่ ไปไหนแล้วลูก อย่าปีนนะอย่าปีนนะ อย่าปีนอย่าปีนมันอตรอ มันอตรอ อันตรายอย่าปีน อันตรายอย่าปีนลูก เดี๋ยวมันตก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตกลงน่าน่าน่าน่ะเห็นไหมเห็นไหมน่าอืม อะไรได้ไงมันอันตรายลงมาเร็วๆไม่รู้ลงมาก่อน
กินหมาไม่ใส่อ่ะหมา หมาน้ำหนา
หนูลงมาก่อน
เมื่อกี้หมาไม่ใส่
ไม่รู้
เมื่อกี้หมาไหม
ไปโน่นแล้วน้ำตาลไปโน่นแล้ว
ทำไมไปอ่ะ
มาหนูลงมาหนูลงมาหนูอย่าเถียง
ทำไมมันไป
ลงลงมาสิลงมาสิ ลงสิ
ทำไมมันไปอ่ะ
อืมอืม
ไอ้อะ
ต้องอืม มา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  มาเข้ามาในบริเวณข้างในก่อนมา
ไม่เอา
เออไม่เอาเข้าไป ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมน้องกัปตัน อืม ออกมาลูก กลับบ้านเถอะกัปตันย่าเหนื่อยแล้ว ไปลูกย่าเหนื่อยเหนื่อย เล่นไหนอีกลูก นี่ค่ะคุณผู้ชม บ้านพิมพ์ก็อยู่ติดโรงเรียนนี่แหละค่ะ หน้าประตูอ่าประตูโรงเรียน อ่าประตูด้านหลังของโรงเรียนนะคะคุณผู้ชม อ่าวันไหนที่ น้องกัปตันมาอยู่กับคุณย่าก็จะพามาเล่น ที่สนามโรงเรียนในบริเวณโรงเรียนนี้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์พอดี ก็มีเพื่อนๆเยอะค่ะ อ่า มีเพื่อนๆเยอะ หลายหลายวัยค่ะคุณผู้ชม หลายวัยอ้าวเจอน้อง น้องพลอยใสเพื่อนน้องกัปตัน เพื่อนน้องกัปตัน ดูเขาจะทักทายกันนะคะคุณผู้ชม ทักทายกัน
น้องมิวล่ะ
น้องอะไร หนูหนูชื่อน้องอะไรคะ น้องพลอยใสเหรอ อ้าวเอามาเล่นเล่นด้วยกันกับกัปตันนะ
อ้าวแดงแดง
เออ
แดง จำได้
กัปตันก็ขึ้นสูงสูง กัปตันขึ้นสูง ไปแล้วค่ะ เขาชวนกันไปแล้ว โอ้โห วิ่งไปโน่นแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้โห วิ่งวิ่งแข่งกันข้ามสนามไปโน่นแล้วค่ะคุณผู้ชม ได้เพื่อน โน่นค่ะกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มเพื่อนของน้องกัปตันค่ะคุณผู้ชม เป็นบริเวณสนาม อ่าสนามฟุตบอลของโรงเรียนบ้านโศกแสงนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ ชนบทนะคะคุณผู้ชม อ่าอยู่เขตอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อ่า ชนบทแต่ว่าก็ อ่า ไม่ได้อ่าด้อยไม่ได้อ่า
ที่ต้องการ
ไม่ได้ด้อยพัฒนานะคะคุณผู้ชมก็ อ่ามีการ อ่ามีความเจริญ มีน้ำมีไฟฟ้ามีน้ำประปาใช้นะคะ <laughs> อ่าใน เป็นเป็นหมู่บ้านที่ เจริญพอสมควรนะคะคุณผู้ชมไม่ ไม่ใช่ชนบทที่กันดารนะคะ
อีกลูกเป็นเลย ลูกไปก่อนเลย ลูกไปก่อน ลง ลงไหนต้องถึงต้องเลย เนี่ย
น้องกัปตันพอแค่นี้ก่อนนะคะ น้องกัปตันอ่ะบอกลาคุณผู้ชมก่อนเร็วจะปิดคลิปแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมก่อนลูกอู้อย่าไปจับลูกมันสกปรก สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลาแล้วน้องกัปตันไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่างนี้ก่อนลูก
ไม่อยากไป
เอาพอไม่ไม่พูดถึงว่ามันมันนานแล้วย่าจะปิดคลิปแล้วเอา เร็วๆกัปตัน เอาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน หันหน้ามาบ๊ายบายคุณผู้ชม
บ๊ายบาย
น้องกัปตันดื้อแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอ่าคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ